คำว่าเต้นรำมีความว่า พวกภิกษุอัสสชิและปุณพสุกะนั้น ลุกขึ้นดุจตัวลอยเพราะปีติ แล้วให้นางระบำผู้ชำนาญเต้นรำ ไล่ระบำลำฟ้อนคือให้จังหวะ เนี่ย อันนี้ พระท่านก็ทำอย่างนี้นะ <laughs> อัสสชิและปุณพสุกะนะเต้นรำกับนางเต้นรำ สุดยอดมาก คำว่าฟ้อนรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างมีความว่า ในเวลาที่หญิงฟ้อนรำหญิงฟ้อนร่ายรำอยู่ แม้พวกภิกษุอัสสชิและปุณพสุกะนั้น ก็ร่ายรำไปข้างหน้าหรือข้างหลังของหญิงเหล่านั้น เหมือนกับหมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชายฟ้อนออมกันนู่นไหม <laughs> นะ คำว่าขับร้องกับหญิงฟ้อนรำบ้าง มีความว่าในขณะที่หญิงฟ้อนนั้น ฟ้อนอยู่ พวกภิกษุเหล่านั้นก็ขับ ร้องครอไปตามการฟ้อนรำ ในทุกๆบท นะครับในทุกๆบทก็มีอย่างนี้แหละ เรื่องการฟ้อนรำนะครับ คำว่าเล่นหมากรุกแถวละ8ตาบ้างมีความว่าย่อมเล่นหมากรุกบนกระดานหมากรุกแถวละ8ตาในกระดานหมากรุกแถวละ10ตาก็เหมือนกันนะเล่นหมากรุกก็ไม่ได้นะครับ เล่นหมากเก็บ คือมันเป็นการละเล่นนั่นแหละท่านห้ามไว้หมดทุกอย่างเลยในพระศาสนานี้นะครับ เล่นหมากเก็บ มีความว่าเล่นหมากเก็บในอากาศ เหมือนเล่นหมากรุกแถวละ8ตาและแถวละ10ตาฉะนั้น คำว่าชิงนาง มีความว่าทำวงเวียนมีเส้นต่างๆลงบนพื้นดินแล้ว เล่น วกวนไปตามเส้นวกวนใน วงเวียนนั้นเล่นชิงนาง คำว่าเล่นหมากไหว ได้แก่เล่นกีฬาหมากไหวบ้างอธิบายว่าลูกสกาหรือหินกรวดเป็นต้นที่ทอดไว้ รวมกันแล้วเอาเล็บเท่านั้นเขี่ยออกและเขี่ยเข้าไม่ให้ไหว ถ้าว่าในลูกสกาหรือ หินกรวดเหล่านั้น บางอย่างไหวเป็นแพ้ นะในสมัยเด็กคือผู้หญิงพวกผู้หญิงเขาเล่นหมากเก็บ
โยนขึ้นสิ
มีอะไร มีไม้กับหินเนาะ
ครับ
โยนขึ้นไปแล้วก็ปั๊บเก็บปั๊บปั๊บ
ก็มัน
พวกผู้หญิงเล่น
โยนเป็นตาเด้อาจารย์
ย่นขุมบ่
บ่ กันซักกันย่างไปน่ะ
อ๋อ ย่นขุม
ชิบชีเป็นตาดิ
ขี่เป็นตาแล้วก็โยนไปแล้วก็
ใส่ตีนเตะเอา
มีการกระโดดขาเดียวนะ
ครับ
แล้วก็ขาเดียวก็ไปเอาตามนั่นตามนี้ พวกนี้นะครับเล่นการละเล่นนะครับ คำว่าโยนห่วงได้แก่เล่นโยนห่วงบนกระดานสกา คำว่าไม้หึง มีความว่าการเล่นกีฬาไม้หึงท่านเรียกว่าคติกา เล่นด้วย กีฬาไม้หึงนั้น ความว่าเที่ยวเอาไม้ยาวตีไม้สั้นเล่น
ไม้บักจ้าน่ะอาจารย์
นี่ได
อาจารย์เคยตีบ่
นี่ได
มีไม้สั้น กับผู้สิตีก็ตี เขาโยนไม้ท่อนสั้นๆมาใส่ เราก็ตี
ตีลัด
ตี
อ๋อตี
คือแล่นไปคือจั่งตีอั่นลูกเบสบอลนี่แหมแต่ว่าใช้เขาเอิ้นไม้บักจ้า อั่น ขุดเป็นขี้ดินซะแล้วเขี่ยเอานะเขี่ยไปให้มันไกลๆล่ะคันหับได้ก็แค่ <laughs> ไม้บักจ้า
เขาเป็นการละเล่น
ครับ
ตามภาคต่างๆนะครับแล้วแต่จะสรรหามาเล่นกันนะครับเอาสนุกนะฮะ คำว่าวาดให้เป็นรูป มีความว่าเล่นเอาพู่กันจุ่มด้วยน้ำคลั่งน้ำฝาง หรือน้ำผสมแป้งแล้วถามว่า จะเป็นรูปอะไร จึงแต้มพู่กัน นั้นลงในพื้นหรือที่ฝาผนังแสดงรูปช้างและรูปม้าเป็นต้น นะคำว่าสักกาได้แก่ลูกสักกา คำว่าเป่าใบไม้มีความว่าหลอดใบไม้ท่านเรียกว่าปังกาจิระ เล่นเป่า หลอดใบไม้ นะ ได้ใบไม้ก็มาเป่านะครับเป่า ถ้าเสียงดัง คำว่าไถน้อยๆไถน้อยได้แก่ไถเล็กๆเป็นเครื่องเล่นของพวกเด็กชาวบ้าน คำว่าหกเขมรมีความว่าการเล่นหกเขมรตีลังกาท่านเรียกว่าโมกข จิกา อธิบายว่าเล่นค้ำยันไม้บนอากาศหรือปักศีรษะลงที่พื้นแล้วหมุนไปรอบๆข้างทั้งข้างล่างข้างบนวงเล็บว่าเล่นจับราวหรือปักศีรษะลงพื้นดินแล้วหกเขมรตีลังกา คำว่าไม้กังหัน มีความว่ากังหันที่หมุนไปโดยถูกลมพัดซึ่งกระทำด้วยใบตาลเป็นต้นเรียกว่า จิงคุละกะ เล่นด้วยกังหันนั้น คำว่า ตวงทรายด้วยใบไม้มีความว่ากรวยใบไม้เรียกว่า ปัตตาละหกะ เล่นตวงทรายเป็นต้นด้วยกรวยใบไม้นั้น เอาใบไม้ใหญ่ๆมาทำเป็นกรวยนะครับแล้วก็เอาทรายใส่แล้วก็ตวง เล่นไถน้อยๆเล่นรถเล็กๆเล่นธนูน้อยๆก็เล่นธนูเล็กๆเขียนทรายมีความว่าการเล่นทายอักษรที่อากาศหรือที่หลัง เรียกว่าอักขริกา เล่น ด้วยกีฬาทายอักษรนั้น หมายความว่า ตัวนี้ก็เวลาไปเข้าค่ายเด็กนะเคยรู้สึกจะเคยให้เด็กทำ นั่งให้เด็กนั่งหันหลังแล้วก็ให้เขียนใส่หลัง เขาเขียนเป็นอักษรนะฮะอันนี้ให้เขาทายว่าคนที่เขียนเขียนลงไปว่า
ตัวอะไร
ตัวอะไรนะก็ทายว่าตัวกอไก่ขอไข่ก็ว่าไปถ้าถูกก็คือถูกนะฮะอันเนี้ย ให้เขียนลง อันนี้ก็ไม่ได้ครับ
สมัยโบราณก็มีเนาะ
คำว่าทายใจ มีความว่าเล่นด้วยกีฬาทายความคิดทางใจท่านเรียกว่ามเนสิกา คำว่าเรียนคนพิการ มีความว่าการแสดงการเล่นแสดงประกอบท่าทางของคนพิการ มีคนตาบอดคนเป็นง่อย และคนกระจอกเป็นต้นท่านเรียกว่าเล่นเรียนคนพิการ ภิกษุอัสสชิและปุณพสุกะเล่นด้วยการเล่นเรียนคนพิการเหมือนคนอัมพาตฉะนั้น เหมือนคนตาบอดเอาแว่นตามาใส่ <laughs> เอาแว่นตาดำมาใส่แล้วก็จับไม้ เหมือนกับคนตาบอดเดินเนี่ยนะครับอย่างนั้นก็เล่นอย่างนั้น คำว่าหัดขี่ช้างบ้างมีความว่าย่อมศึกษาศิลปะที่ควรช้างศึกษาควรศึกษา มีช้างเป็นนิมิต แม้ในศิลปะมีม้าเป็นต้นก็มีในอย่างนี้ คำว่าวิ่งขับกันบ้าง ได้แก่วิ่งขับไปตามหลังวิ่งไล่กัน นะ คำว่าวิ่งเปี้ยวบ้างนะมีความว่าวิ่งหันหน้าวกกลับมาตลอด ระยะทางที่ตนวิ่งไป คือยังไงอ่ะวิ่งหันหน้าวกกลับมาตลอดระยะทางที่ตนวิ่งไป
เปรี้ยวจักก็วิ่งเปรี้ยว
ถ้าวิ่งเพียวบันเราก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
คำว่าวิ่งขับกันบ้างอ๋อนี่ไปมาไปแล้ว คำว่าปั้มกันได้แก่ย่อมทำการปล้ำต่อสู้กัน คำว่าให้การคำนับบ้าง มีความว่าย่อมแตะนิ้วที่หน้าผากตน แล้วแตะที่หน้าผากของหญิงฟ้อนนั้น พร้อมกับพูดว่าดีละดีแล้วน้องหญิงนี่นะครับ คำว่าอนาจารมีอย่างต่างๆมีความว่าประพฤติอนาจารต่างๆมี กรองปากเป็นต้น ทำเสียงกรองด้วยปากนะครับตุ้ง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 นะฮะ แม้อื่นๆซึ่งไม่ได้มาในพระบาลีนะครับ คือการละเล่นต่างๆเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ มันก็เลยท่านห้ามไว้หมดเลยนะฮะที่จะเป็นการละเล่นนะครับ คำว่าน่าเลื่อมใส แก้อัดนะครับของแก้อัดตอนภิกษุ ตอนชาวกีตาคีรีพบภิกษุอาคันตุกะนะครับที่ท่านไปบิณฑบาต คำว่าน่าเลื่อมใสได้แก่อันนำมาซึ่งความเลื่อมใสคือสมควรได้แก่เหมาะสมแก่สมณะคำว่าเดินไปคือมีการเดินคำว่าถอยกลับคือมีการถอยกลับคำว่าแลคือมองไปข้างหน้า มีการมองดูไปข้างหน้า ดูข้างนู้นข้างนี้บ้างคำว่าเหลียวนะครับเหลียวคือดูข้างนู้นข้างนี้บ้างคำว่าคู้ ได้แก่คู้ข้ออวัยวะเข้า คำว่าเหยียดแขน ได้แก่การเหยียด ข้อเหล่านั้นนั่นแหละออกในที่ทั้งปวงเป็นตติยวิภัตติลงในอัดบอกอิทัมปูตะมีคำอธิบายว่าเป็นผู้มีการเดินไปข้างหน้าถอยกลับแลดูเหลียวซ้ายแลขวา คู้เข้าเหยียดออกอันน่าเลื่อมใสเพราะถูกควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะนะครับ คำว่ามีจักษุทอดลง คือมีจักษุทอดลงเบื้องต่ำ คำว่าสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถมีความว่ามีอิริยาบถ เรียบร้อยเพราะมี กิริยาก้าวไปข้างหน้าเป็นต้นอันน่าเลื่อมใสนั้น คำว่ากวายังเป็น ตัดบทเป็นโกอายังแปลว่าภิกษุนี้เป็นใคร คำว่าดูคล้ายคนไม่มีกำลังชาวบ้านเขาตำหนิท่านนะครับ มีความว่าได้ยินว่าชนทั้งหลายเรียกคนอ่อนแอว่าอภละ ไม่มีกำลัง มี ก็คำกล่าวย้ำนี้เป็นไปในอรรถว่าอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นจึงมีคำอธิบายว่าเหมือนคนอ่อนแอเหลือเกิน ด้วยคำว่าคนอ่อนแอชาวบ้านย่อมแสดงคุณแท้ๆ โดย เป็นโทษอย่างนี้ว่าเป็นคนอ่อนแอนัก คืออ่อนปวกเปียกนะอ่อนเปียกอ่อนปวกเปียกนะอ่อนปวกเปียกนักเพราะเป็นผู้มีกิริยาอิริยาบถมีการก้าวเดินไปเป็นต้นไม่ปราดเปรียว คืออาการที่เรากำลังก้าวเดินแบบมีสติสัมปชัญญะเนี่ยแต่ เขาเรียกว่าเป็นคุณนะแต่ญาติโยมมองว่ามันเป็นโทษซะอีกนะครับหาว่าเป็นคนอ่อนแอซะนะ คำว่าเหมือนคนมีหน้าสยิว มีความว่าเพราะท่านเป็นผู้มีจักษุทอดลงชาวบ้านจึงสำคัญพูดกันว่า ภิกษุนี้ทำหน้าสยิว มีหน้านิ้วคิ้วขมวดเที่ยวไปเหมือนคนโกรธ คำว่าอ่อนโยน เป็นผู้ฉลาดนะคือเป็นผู้ฉลาดอธิบายว่าภิกษุอารัชชี อัสสชิและปุณพสุกะเป็นผู้ฉลาดชักนำชนผู้เป็นอุบาสกไปในฐานะอันควรอย่างนี้ว่าแน่โยมหญิงโยมชาย พี่น้องสาว ท่านหาเป็นคนไม่มีกำลังเหมือนภิกษุรูปนี้ไม่ คือเขายกย่องภิกษุอัสสชิและปุณณพสุกะนะครับท่านเดินปราดเปรียวคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง เจอหน้าโยมก็แน่โยมหญิงโยมชายโยมคล้ายๆว่าโยมจ๊ะโยมจ๋าเนี่ยนะฮะ
ย่องเจ้าของบ่อาจารย์
นะครับ เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าภิกษุที่มาบิณฑบาตเนี่ยทำเหมือนกับคนเป็นง่อยนะไอ้ที่สมบูรณ์ด้วยกิริยาอาการนะครับเมื่อมาเทียบกับภิกษุ อัสสชิปุณณพสุกะของเราเนี่ยโอ้ยคนละ ฟ้ากับเหวเลยมาอย่างนั้น นี่ชมตอนนี้ชมนะครับนี่
อืม
อ่อนโยนคำว่าพูดไพเราะได้แก่ เป็นผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้มีวาจานุ่มนวลนะเวลาอัสสชิพูดกับโยมก็โยมจ้าโยมจ๋าเนี่ยนะครับ คำว่าพูดอ่อนหวานนี้เป็นคำแสดงเหตุแห่งคำก่อน จริงอยู่ ชนผู้มีการพูดอ่อนหวานพูดจาอ่อนหวาน เป็นสัมโมทนียกถาเนี่ยไม่หยาบคายสนอหูท่านเรียกว่ามีวาจาไพเราะครับ ท่านก็ สนับสนุนนะครับคนที่พูดเวลาจะกล่าวสัมโมทนียกถาเนี่ยควรจะพูดมี วาจาไม่หยาบคาย ไม่ตะกูตะคอกไม่กระโชกโหกห้าง สนอหูลื่นหูนะครับ อย่างนี้เรียกว่าผู้มีวาจาไพเราะนะน่าฟังนะครับคนก็ เรียกว่าพูดทีไรคนตั้งหูตั้งตารอฟังเลยฮะ แต่บางคนพูดเนี่ยคนก็พูดสวนเลยนะครับ แต่ท่านบางท่านรูปเนี่ย ขึ้นเทศนี่โยมไม่ฟังเลยฮะโยมหันหน้าคุยกันเลยครับโยมไม่ฟังท่านเลย เพราะว่าคุยอะไรก็ไม่รู้ นะ แล้วน้ำเสียงเรื่องราวต่างๆที่เอามาเล่าก็มันก็ไม่ น่าสนใจนะครับ เขาก็เลยไม่ฟังเขาก็พูดแข่งเลยฮะ แต่บางคนก็อันนี้มันไม่ใช่พูดเอาใจฮะไม่ใช่พูดเอาใจไม่ใช่พูดประจบประแจงแต่พูดไปโดยอย่างเนี้ยก็ถือว่าดีฮะพูด มีวาจาอ่อนหวาน สนอหูไม่หยาบคายเนี่ยในการกล่าวสัมโมทนียกถาเนี่ยอย่างเนี้ย
เหมือนในตัวนั่นแหละ
ควรยกย่อง อย่างนี้นะครับอย่างนี้เรียกว่าผู้มีวาจาไพเราะก็ควรอยู่นะครับ ด้วยเหตุนั้นชาวบ้านจึงกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นผู้พูดไพเราะอ่อนหวาน ก็ในคำนี้มีอธิบายดังนี้ว่าพระผู้เป็นเจ้าของเราเห็น พวกอุบาสกอุบาสิกาแล้วกล่าวสมโมทนียกถาไพเราะเพราะฉะนั้น ท่านจึงเป็นผู้พูดไพเราะอ่อนหวานเป็นคนไม่อ่อนแอและอ่อนปวกเปียกเหมือนภิกษุนี้เลย คือถ้าว่าพูดวาจาไพเราะอ่อนหวานกล่าวสมโมทนียกถาเพื่อจะ เพื่ออะไรนะเพื่อจะให้เขาได้ยินดีพอใจรักใคร่เรานั่นนะอันนี้ก็ไม่ควรแล้วแหละแต่ว่าพูดถ้าพูดอ่อนหวานไปตามทำนองของธรรมด้วยจิตบริสุทธิ์เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ คำว่ายิ้มแย้มก่อน เจอใครก็ยิ้มแย้มก่อน มีวิเคราะห์ว่าภิกษุเหล่านี้ มีการยิ้มแย้ม เป็นไปก่อนพูดเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าผู้มีการยิ้มแย้มก่อน คำว่าภิกษุเหล่านั้นยิ้มแย้มก่อนจึงพูดภายหลัง คำว่ามักพูดว่ามาเถิดมาดีแล้ว มีความว่า เห็นอุบาสกแล้วมักพูดอย่างนั้นว่ามาเถิดท่านมาดีแล้วหาเป็นคนมีหน้าเสยิ่วเพราะเป็นคนมีหน้านิ่วคิ้วขมวดเหมือนภิกษุนี้ไม่ พวกภิกษุ พวกชาวกีตาคีรีชนบท ครั้นแสดงความเป็นผู้มี หน้าไม่เสยิ่วเพราะเป็นผู้มีปกติยิ้มแย้มก่อนเป็นต้น โดยอรรถอย่างนี้แล้ว เมื่อจะแสดงแม้โดยสรุปอีกจึงได้กล่าวว่ามีหน้าไม่เสียเยี่ยวมีหน้าชื่นบานมักพูดก่อนอย่างนี้ เจอโยมก่อน ไม่ทำหน้าเสียเยี่ยวนะไม่ทำหน้านิ่งนะก็คือ มีการพูดทักทายก่อนมีหน้าชื่นบานยิ้มแย้มก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของพวกภิกษุ อัสสชิปุณพสุกะนะครับ ที่เป็นคนมักประจบประแจงอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งผู้ศึกษาเพิ่งทราบว่าทั้ง3บทมีคำว่า มีหน้าไม่เสยิ่วเป็นต้นนี้แสดงความไม่มีแห่งอาการทั้ง3มา โดยมาสับลำดับกัน คืออย่างไรล่ะคือบรรดาคำทั้ง3คำมีคำว่า มีหน้าไม่เสยิ่วเป็นต้นนั้นด้วยคำว่ามีหน้าไม่เสยิ่วนี้ท่านแสดงความ มีไม่มีอาการเสยิ่วหน้าเสยิ่วตา คำว่ามีหน้าชื่นบานนี้ท่านแสดงความไม่มีอาการแห่ง ไม่มีแห่งอาการอ่อนแอและอ่อนเปียก ก็ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้มีหน้าเบิกบานด้วยการลืมตาทั้งสองมองดูภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นคนไม่อ่อนแอและอ่อนเปียก คือจะพูดกับโยมก็ไม่มีตาทอดลงนะครับก็จะมอง ลืมตาอยู่ตลอด คำว่า มักพูดก่อนนี้ท่านแสดงความไม่มีแห่งอาการ ไม่ค่อยมีกำลัง ก็ภิกษุเหล่าใดย่อมทักทายก่อนว่าแน่โยมหญิงโยมชายดังนี้เป็นเพราะเป็นคนฉลาดในการโอภาปาศัยภิกษุเหล่านั้นหาเป็นผู้มี ภิกษุเหล่านั้นหาเป็นผู้ไม่มีพละกำลังไม่ชนี้แล ครับ อุบาสกนิมนต์ภิกษุอาคันตุกะไปยังเรือน ข้อว่านิมนต์ไปเรือนผมเถิด มีความว่าได้ยินว่าอุบาสกนั้นเมื่อภิกษุกล่าวตอบว่าท่านผู้มีอายุอาตมายังไม่ได้บิณฑบาตเลยดังนี้ จึงกล่าวว่าพวกภิกษุนั่นแหละ ทำให้ท่านไม่ได้บิณฑบาตนั้น นะ ถึงแม้ท่านจะเที่ยวไปทั่วหมู่บ้าน ก็จักไม่ได้เลย ประสงค์จะถวายบิณฑบาตจึงกล่าวว่ามาเถิดขอรับพวกเราจักไปเรือนด้วยกัน ถามว่าก็วาจานี้เป็นวิญญัตติวาจาเป็นวิญญัตวาจาหรือไม่ฮะ ที่พระบอกว่าอาตมายังไม่ได้บิณฑบาตเลยอย่างนี้ครับท่านตั้งคำถามว่าถ้าพูดอย่างนี้มันจะเป็น วิญญัติไหม ครับ ตอบว่าไม่เป็น ทำไมไม่เป็นธรรมดาปัญหาที่เขาถามนี้ แล้วควรจะตอบคือเขาถามว่าท่านได้อะไรยังครับก็ยังเลยโยมอาตมายังไม่ได้อะไรเลย ก็เรียกว่าตอบตามที่เขาถามนะไม่ได้เป็นวิญญัติแต่อย่างใดนะครับก็ตอบเขาได้นะ บางคนกลัวเป็นวิญญัติครับ เขาถามแล้วนิ่ง ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยทีนี้ <laughs> กลัวก็กลัวเกินไปเนาะ กลัวจะเป็นวิญญัติไหม นะ
ถ้าถามแล้วจะเอ่ยปากได้ครับ
เขาถามว่าพระคุณเจ้าได้บิณฑบาตหรือยังยังเลยโยมอาตมาไม่ได้บิณฑบาตหรือยังเลยโยมก็แค่นี้ก็พอแล้วก็รู้กันว่าเราไม่ได้แค่นี้ นะแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีก
เราไม่ได้โกหก
เราก็พูดตามที่เขาถาม นะถ้าเขาถามว่าพระคุณเจ้าต้องการอะไรไหมเราค่อยบอกได้ใช่ไหมแล้วค่อยตอบไปอีกไปเรื่อยๆเป็นช็อตเป็นช็อตไป อันนี้กลัวจน ไม่พูดอะไรเลยฮะมันก็ไม่รู้เรื่องกันนะฮะ อันนี้เราพูดได้นะครับไม่เป็นวิญญัติแต่อย่างใดนะครับ
ลาบไก่
ก็จะหาว่าก็จริงอยู่พระคุณเจ้าทำถูกวินัยแหละแต่ว่าการมักน้อยไม่ควรแก่ภิกษุหรือ ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าไปอีก
ยาวไปอีก
ยาวไปอีกนะครับ
อืม ยาวครับอาจารย์
หาจากได้ ยามเป็นประโยชน์
ตอบว่าไม่เป็นนะครับธรรมดาปัญหาที่เขาถามแล้วนี้ควรจะตอบเพราะฉะนั้น ถ้าแม้นว่าในทุกวันนี้ใครๆถามภิกษุผู้เข้าสู่ละแวกบ้านในเวลาเช้าก็ดีในเวลาเย็นก็ดีว่าท่านเที่ยวไปทำไมขอรับ การที่ภิกษุบอกความประสงค์ที่ตนเที่ยวไปแล้วเมื่อเขาถามว่าได้แล้วหรือยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็บอกว่ายังไม่ได้ แล้วรับเอาสิ่งของที่เขาถวายก็ควรอยู่อย่างเงี้ย ก็เที่ยวไปตอนเย็นก็ได้นะครับเที่ยวไปในเวลาเย็น ไปบิณฑบาตเวลาเย็นไปบิณฑบาตอะไรไม่ได้ไปบิณฑบาตอาหาร อาจจะไปบิณฑบาต กัปปิยภัณฑ์อย่างอื่นนะครับ
เป็นพวก
ก็ได้นะครับเภสัชบ้าง
เป็น กาดเขาจะเป็นยาเงี้ยได้นะอาจารย์
ยาก็ป่วยแล้วก็ขอเข้าร้านขอได้เลยไงแต่ว่าไปบิณฑบาต เภสัช ไปบิณฑบาตเภสัชน้ำมันเป็นต้น
เภสัชขอได้ไหมครับ
ขอได้
เภสัชเป็นยา ก็ถือว่า
ต้องป่วยก่อน
ต้องป่วยก่อน
มีเพื่อน
ต้องป่วย คือหรือมีเพื่อนป่วยบิณฑบาตไปให้เพื่อน ขอได้ หรือไปขออย่างอื่นนะครับที่เป็นกัปปิยะนะครับ ไปขอแรงขอการงานนะครับได้ คำว่าโทมนะครับโทมก็คือวัดวาอารามมันโทมนะฮะ คำว่าโทมมีความว่าไม่ได้ทรุดโทรมลงด้วยความสูญสิ้นแห่งความเสื่อมเลื่อมใสเป็นต้นนะ แต่ทรุดโทรมลงด้วยอำนาจแห่งบุคคลผู้ประทุษร้ายครับ คือวัดวาอารามมันก็รุ่งมันก็ สร้างใหม่ๆมันก็คือใหม่ๆนั่นแหละครับ นะ ถ้ามันจะเสื่อมโทรมเพราะไม่มีใครดูแลมันก็เรื่องของการเวลาไป เรื่องของไม่มีผู้ดูแลไป แต่ว่ามันเสื่อมโทรมด้วยอำนาจของบุคคลครับ บุคคลเสื่อมนะครับ ทานทั้งหลายนั่นแลท่านเรียกว่าทานบท อีกอย่างหนึ่งทานประจำท่านเรียกว่าทานบท มีคำอธิบายว่าทานวัตรนะคือทำเป็นประจำ คำว่าได้ตัดขาดแล้วนะคือเขาตัดขาดชาวบ้านผู้ที่เขาเลื่อมใสเขาก็ไม่ทำแล้ว คำว่าได้ตัดขาดแล้วได้แก่ ถูกพวกทายกตัดขาดแล้วอธิบายว่าบัดนี้พวกทายกเหล่านั้นไม่ถวายทานนั้นนะครับ เพราะเขาไม่เลื่อมใสแล้วเขาเลยไม่ถวาย นะ มันก็เลยเสื่อมโทรมเพราะว่าไม่มี ญาติโยมเป็นผู้สนับสนุนนะครับ คำว่าหลีกเลี่ยงไปมีความว่าพวกภิกษุ ผู้มีศีลเป็นที่รัก เป็นผู้แยกกันอยู่คือกระจายกันอยู่มีคำอธิบายว่าย่อมพากันหลีกไปนะครับ